เฮ้ย สุ่มได้โมจิอีกแล้วอ่ะ สุ่มได้โมจิอีกแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้นะฮะได้เวลาแห่งการเกรียนคนแล้วครับผมว่าท่านผู้ชมนะฮะบางคนนะอาจจะยังไม่รู้นะว่าโลกหนึ่งนะฮะเราสามารถเอาผลปีศาจออกมาถือโชว์ได้แล้วครับเนี่ยนะมาที่กระเป๋าครับกดมาที่ผลโมจิแล้วกันแล้วถือโชว์นะฮะนี่โลกหนึ่งเราสามารถถือผลปีศาจโชว์แบบนี้ได้แล้วครับและเราจะไปแกล้งที่เกาะลิงนะฮะแกล้งว่าเราสุ่มผลปีศาจและเราสุ่มได้ผลโมจิครับมาดูซิว่าคนที่เห็นเราสุ่มได้ผลโมจินะฮะพวกเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรครับก่อนอื่นเลยถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับเอาละครับผมมารับชมคลิปกันเลยครับ ตอนนี้เกาะลิงมีคนอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวเราไปทักทายเขาดีกว่าครับเวล 2407 นะฮะแล้วก็เวล 2450 หรือเปล่าน่าจะเป็นเวลตันอีกคนหนึ่งนะฮะ ใช่ไหมนี่เวลตันใช้ผลไฟแล้วก็เวลตันใช้ผลพาครับทักทายเขาหน่อยดีกว่าดีครับสวัสดีครับผมคนไทยใช่ไหมคนไทยด้วยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเรามาสุ่มผลดีกว่าสุ่มผลนะผมสุ่มผลนะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะฮะโอเคสุ่มผลปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนี่คือการคำนวณเวลานะฮะเวลาเรากดสุ่มนะครับจากนั้นเราก็มาที่เมนูครับผมแล้วเราก็กดมาตรงที่ผลโมจิครับดึงผลโมจิออกมาและถือปึ๊บ เฮ้ย บ้านะ <laughs> โมจิเลยเหรอเอาจริงดิ <laughs> จริงดิเฮ้ยโมจิเลยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ ทำไมพวกเขาตื่นเต้นแค่นี้เองเหรอวะดวงทั้งปี <laughs> ตื่นเต้นแค่นี้เองเหรอแค่เนี้ยไม่ดีด้าหน่อยเหรอวะอ่ะเก็บเลยงั้นเก็บเลย <laughs> เก็บไวๆนะ <laughs> คนหาโมจิเยอะคนหาเยอะจริงอ่ะผมPVP ด้วยก็ไม่เท่าไหร่นะ คนเล่นโมจิไม่เห็นตึงเลยโอ้ยขิงขิงขิงอะขิง พวกเขาใช้ผลอะไรกันวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่สองคนนี้คนนี้ใช้ผลผ้านะฮะอีกคนนึงก็ใช้ผลไฟนะครับผมใช้ผลอะไรกันบ้างครับเนี่ยโมจิเต็มเซิร์ฟก็ใช่แหละผลโมจิมันผลคนนิยมไงแต่ว่าถ้าเจอกับผมก็ไม่เท่าไหร่อะครับผลไฟครับใช้ดาบครับ <laughs> เฮ้ยคนไทยเต็มเลยว่ะ อยากได้ผลหรือ ใช้ใครอะ ที่นี่ไม่มีคนใช้นะ อ๋อผลไฟ เดี๋ยวจัดให้ <laughs> ปึ๊บ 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 อยากได้ก็ไปหาเองสิ ฉันเอาทุกอย่างไปทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว <laughs> ใช่อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย สุ่มได้โมจิอีกแล้วอ่ะ สุ่มได้โมจิอีกแล้ว เฮ้ย มึงตื่นเต้นกับกูหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ตื่นเต้นกันหน่อยเหรอ <laughs> เพลงมา ไอ้พวกนี้ยังพูดถึงเรื่องราชาโจรสลัดอยู่เลยนะ ขอโอเค อยากได้ทำไงก่อนครับ ขอบคุณครับ ไม่จริงใจเลย นายไม่จริงใจเลย ขอแบบจริงใจอ่ะ ผมหล่ออยู่แล้ว <laughs> คนหล่อโอ้ยเหี้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอ้า มีคนตีเราผลตกหายไปแล้วอ่ะ <laughs> ผลหายแล้วฮะ ดูดิมันจะตอบยังไง ไอ้นี่จะตีผมเหรอ เอาไปเลย ปึ๊บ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  เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ได้โมจิอีกแล้ว ถามจริง บ้าน่า เฮ้ยจริงดิไอ้พวกนี้ก็แบบไอ้พวกนี้ก็ผสมลงด้วยหมายเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้สุ่มจริงๆแล้วนะจะสุ่มจริงแล้วนะ สุ่มจริงดูซิว่าจะได้อะไรนะฮะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ปัง
<laughs> สุ่มจริงก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ ท่านผู้ชมครับกลับมาแล้วฮะหลังจากที่คุยกับเพื่อนๆนะฮะที่อยู่เกาะลิงนะฮะนานๆทีเนี่ยผมจะเจอคนที่พูดสุภาพแล้วก็คุยกันดีๆแบบนี้นะฮะปกติเกาะลิงเนี่ยโอ้โหบอกเลยเถื่อนมากครับ สุ่มผลแจกครับ ทำตัวเหมือนไก่ตันมาแจกผลเลย <laughs> ไก่ตันแจกผลฮะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็หยิบโมจิออกมาไหนละโมจิอ๋อนี่ไง หยิบโมจิออกมาปึ๊บแล้วก็แบบ เฮ้ยเอาไอ้นั่นไปไหนแล้วล่ะเฮ้ย ได้โมจิจริงอ่ะไม่มีใครตื่นเต้นกับผมเลยเหรอ ขอผลหน่อยครับอ๋อไอ้คนนี้คือคนที่ขอนะฮะอยากได้เหรอ ใช้ครับใช้ใครล่ะเนี่ยผมก็อยากได้อ่ะ พอดีสุ่มได้แล้วด้วยเอาไงดีนะ ผมยังไม่มีผลเลยครับ เฮ้ไม่มีผลเลย ก็เห็นใช้ผลมืดอยู่นี่ไม่มีผลได้ไงครับพี่ <laughs> ก็พี่ใช้ผลมืดอยู่อ่ะ เห็นนะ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 ใช้ผลมืดอยู่จะมาหลอกผมเหรอจะหลอกผมเหรอ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้อัดนานมากนะฮะอัดเป็นชั่วโมงกว่าเลยครับแต่ผมจะตัดมาเฉพาะตอนที่มันตลกมันเฮฮาตัดมาเฉพาะตอนที่ได้เกรียนคนก็พอนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะฮะและถ้าเกิดว่าชอบอันดับแรกเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบและสวัสดีครับ